ฮัลโหลวันนี้ผมอยากจะมาแชร์เคล็ดลับการดูแลตัวเองแบบคนยุคใหม่นะครับ เคล็ดลับการดูแลตัวเองยุค 5G คือยุคที่ล้ำกว่า 4G คือเรียกว่าเร็วปูดปาร์ตเลยนะฮะ ก็คือนะครับตัวนี้เลยนะครับ คือง่ายๆก็คือ SAKANA คอลลาเจนนะครับ Made in Japan 100%นะครับ คือเป็นอาหารผิว ในนี้มันมีอาหารผิว 11 ตัวด้วยกันนะครับผมที่รวมอยู่ในนี้เรียกได้ว่าแบบแน่นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับ คอลลาเจนที่โมเลกุลละเอียดและก็เล็กที่สุดนะฮะในบรรดาคอลลาเจนทั่วโลกเลย แล้วก็เราได้นะฮะลิขสิทธิ์ได้สิทธิบัตรนะฮะมาจาก แลบชื่อว่าแลบสกัดคอลลาเจนชื่อว่านิตะคอลลาเจนเป็นแลบสกัดคอลลาเจนที่พรีเมียมที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ในนี้ก็จะมี rice ceramide นะครับผมเป็นสารอาหารที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยลื่นขึ้นนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าความเจ๋งนั้นก็คือว่านะฮะตัว SAKANA COLLAGEN X10 เนี่ยใส่ rice ceramide ในปริมาณความเข้มข้นที่มากที่สุดในโลกเลยในประเทศไทยเลยนะครับก็คือ 10% เพราะส่วนใหญ่ก็จะใส่กันที่ 3% 5% ซึ่งไอ้เจ้า rice ceramide ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันแพงมากๆนะฮะเพราะว่า rice ceramide เนี่ยแค่หนึ่งคือถ้าเทียบเท่ากันอะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเขาจะสารสกัดเขาจะขายกันเป็นกิโลใช่ไหมฮะถ้าเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์เนี่ยตัวแพงสุดที่เราซื้อมาจากนิตาคอลลาเจนเนี่ยคือกิโลละหลักหมื่นนะครับแต่พอเป็น rice ceramide คุณความเข้มข้น 10%กิโลละหลัก160,000 บาทโอ้โหมันแพงมากๆนะครับแล้วก็เราใส่ในปริมาณเข้มข้นที่สุดในโลกในประเทศไทยเลยนะครับก็คือ 10% นะอันนี้คือมันมี paper เปรียบเทียบได้เลยนะครับคือใส่เข้มจริงๆแล้วตัวนี้พอเราใส่เข้มปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นผลทันทีในเรื่องของการที่ผิวจะเริ่มลื่นใน 3 วันแรกจากการกินซาคานะตัวนี้นะครับแล้วก็นะฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ลื่นนะครับผมยังมีสารอีกตัวหนึ่งที่แบบหลักแสนเช่นเดียวกันก็คือเป็นตัว Manganese SOD หรือว่า SOD นวัตกรรมใหม่ของประเทศเกาหลี อันนี้จากเกาหลีนะฮะที่เขาตัดต่อพันธุกรรมและ boost ความเข้มข้นให้ SOD ตัวนี้มันแรงขึ้นถึง 100 เท่า คือมากกว่า SOD ตัวอื่น 100 เท่านะฮะก็คือ Manganese SOD ซื้อสิทธิ์ตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยเป็นเจ้าแรกที่ใช้ก็คือ Manganese SOD นะครับคือกินไอตัวนี้เนี่ยคือแบบว่าประสิทธิภาพมันรุนแรงกว่า SOD ทั่วไปถึง 100 เท่าเลยนะครับแล้วก็ราคาประมาณกิโลละ180,000นะฮะแล้วไหนจะใส่ pine bark เพื่อการลดเม็ดสีลดรอยสิว ลดฝ้ากระแล้วก็ลดพวกแล้วก็ผิวขาวขึ้นนะครับก็คือตัว pine bark นะฮะคือเป็นสารที่เป็นธรรมชาติกว่ากลูต้าทั่วไป คือดีกว่ากลูต้าแพงกว่ากลูต้าเป็นธรรมชาติมากกว่ากลูต้านะครับคือกินกลูต้าแล้วเนี่ยอาจ จะไม่ธรรมชาติเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้น pine bark เป็นสารสกัดจากเปลือกสน แล้วก็ยังจะมีALA Alpha Lipoic Acid หรือในเรื่องของ Coenzyme Q10 ที่เป็นการลดอนุมูลอิสระต้านอนุมูลอิสระเพื่อให้เราผิวเด็กไม่แก่ แล้วก็ผิวชุ่มชื้นผิวนุ่มผิวเนียนผิวเด้งนะซึ่งไอ้เจ้านี่เนี่ยเป็นสารเพียง 2 ตัวในโลกใบนี้ที่สามารถทำงานได้ถึงระดับเซลล์หรือว่าระดับไมโตคอนเดรีย อันนี้มันเริ่มศัพท์ชีวะแล้วนะฮะ แล้วไหนจะมี zinc ช่วยลดสิวนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ถามว่าคอลลาเจนของโรสโกหรืออาหารผิวของโรสโกกินแล้วสิวลดไหมกินแล้วสิวลดด้วยเพราะมี zinc ถึง 25 มิลลิกรัม และเป็นปริมาณที่ทางองค์การอนามัยโลกนะฮะเคลมว่าถ้ากิน zinc ในปริมาณแค่ 15 แต่เราใส่ถึง 25 กินแค่ 15 ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น และ สามารถต้านโรคภัยปัจจุบันนี้ได้นะครับผมแล้วก็ยังจะมีวิตามิน E นะครับอีกด้วยนะฮะซึ่งเพื่อช่วยเพื่อการชะลอผิวแก่เหมือนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมี Grape Seed Oil ทำให้ผิวของเรา glow ออร่ามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีเยอะมาก ๆ ที่แบบว่าเอาง่ายๆในซาคานะ1เม็ดเนี่ยรวมถึง 11 สารสกัดตัวท็อปเรื่องผิวของโลกใบนี้นะฮะคันท็อปขนาดไหนอันดับแรกเลยคอลลาเจนใช้ที่โมเลกุลเล็กที่สุดในโลก อันดับ2ก็คือ และก็จากแหล่งที่พรีเมียมที่สุดในโลกด้วย อันดับ 2 คือนะฮะตัว rice ceramide นะครับใส่ในปริมาณความเข้มข้นที่มากที่สุดในโลกคือ 10%นะครับ และนะฮะ แมงกานีส SOD นะครับผมใส่ตัวแมงกานีส SOD มี paper มีวิจัยรองรับนะครับว่าเขาตัดต่อพันธุกรรมและ boost ความเข้มข้นให้มันรุนแรงกว่า SOD ทั่วไปกว่า 100 เท่านะครับ แล้วก็ยังจะมีอย่างที่ผมบอกเรื่องของ alpha lipoic acid แล้วก็ โคเอนไซม์ Q10 ที่เป็นสาร 2 ตัวที่ทำงานได้ถึงระดับเซลล์นึกออกไหมคือทำงานได้ถึงระดับที่ลึกมากนะฮะปกติคนอื่นเขาจะใส่ตัวใดตัวหนึ่งแต่โรสก็ใส่ถึง 2 ตัวไปเลยนะครับ แล้วก็มี ไพน์บาร์คที่ทำให้ผิวขาว ลดฝ้าลดรอยสิวลดกระอะไรอย่างเงี้ยที่ธรรมชาติเป็นสารจากธรรมชาติยิ่งดีกว่ากลูต้าอันนี้คือ ดีกว่ากลูต้าเพราะเป็นธรรมชาติเนาะแล้วก็ยังจะมีเรื่องของนะฮะ grape seed oil ให้ผิว glow นะครับซึ่ง grape seed oil ก็ราคาสูงพอสมควรนะครับ แล้วก็วิตามิน E แล้วก็ zinc ช่วยลดสิวด้วยคือเรียกได้ว่าครบจบในเม็ดเดียวแล้วชีวิตมันง่ายมากๆนะครับผม